มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายทองศรีสิพาพี่น้องมาเก็บไข่ตั๊กแตน โอ้ย ข้อยก็เก็บได้หลายแล้วล่ะ แต่ว่าข้อยลืมถ่ายพี่น้อง ข้อยเก็บได้หลายเติบแล้วพี่ ข้อยลืมถ่ายคลิป เหลืออยู่บ่หลาย ข้อยก็เลยเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บางคนก็ยังสิบ่ทันได้เคยเห็นยายทองศรีเก็บไข่ตั๊กแตนเนาะ เพราะว่ายายทองศรีก็เลี้ยงตั๊กแตนมานำ เขาก็สิไข่อยู่นำดินนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ายายทองศรีเอามาใส่ไว้นี่แล้ว ดินยายทองศรีก็สิเฮ็ดเปียกแหน่จักหน่อย แต่ว่าปกติแล้วถ้าหน้าฝนนี่เขาบ่เฮ็ดเปียกก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่ายายทองศรีเฮ็ดเปียกแหน่จักหน่อย ไข่เขาก็สิเป็นพวงยาวๆ นี่ล่ะพี่น้อง เป็นพวงยาวๆ อันนี้เขาไข่อยู่ ยายทองศรีก็สิบ่อยากไปรบกวนเขาเนาะ เก็บแต่หม่องที่เขา อันนี้ ยายทองศรีก็สิเก็บตอนนี้ แล้วก็เก็บตอนช่วงแลงจักหน่อย เพราะว่าสิบ่เอาไข่เขาไว้หลายพี่น้อง สิบ่เอาไข่เขาไว้หลาย สิบ่เลี้ยงหลายนะ เลี้ยงพอกำลังเจ้าของ เพราะว่าเลี้ยงหลายมันก็เมื่อยเด้พี่น้อง เลี้ยงตั๊กแตนนี่กินหลายกว่ากระบือยายทองศรีพุ้นเด้ ยามเขากิน เขาก็สิไข่ไว้เป็นพวงเป็นนี่เนาะ เขาสิแทงก้นของเขาลงใต้ดิน แล้วเขาก็สิไข่ไว้ เฮาก็มาเก็บเอา อันนี้ยายทองศรีก็เก็บได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง เก็บได้หลายเติบแล้ว เป็นขีดแล้วมั้งนี่ ยายทองศรีก็สิบ่เอาไว้หลายดอก ก็สิขวดเก็บเขาแบบนี้พี่น้อง ไข่เขาก็สิอยู่ตั้งอยู่แบบนี้แหละ ไข่เขาก็สิตั้งอยู่แบบนี้ หรือบางตัวเขาก็สิไข่กลมๆ บางอันแบบว่าไข่เขาก้นเขาอยู่น่ะแหมพี่น้อง ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง ข้อยก็บ่รู้คือกัน เก็บภาพบรรยากาศเก็บไข่ตั๊กแตนมาให้พี่น้องชมจ้า ยายทองศรีก็สิเก็บไป ส่วนว่าไอ้ตัวที่เขายังบ่ไข่ เดี๋ยวยามมื้อเว็นเขาก็มาไข่เด้พี่น้อง แดดๆ จักหน่อย บางตัวที่เขาแบบว่าท้องแก่แล้วเนาะ ท้องแก่แล้วเขาก็สิมาวางไข่ เขาก็สิรู้หม่องของเขาเด้พี่น้อง บ่คือตั๊กแตนธรรมชาติเด้ ตั๊กแตนธรรมชาตินี่สิจับไข่นำต้นหญ้าต้นหยังเนาะ ยายทองศรีก็เก็บมาแหน่แล้วล่ะหม่องนี้ ยายทองศรีสิ โอ๊ย เสร็จแล้วพี่น้อง เอามือลงสิ เดี๋ยวแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะที่เนี่ย บ่แม่นว่าอันนี้เด้ รวงอันนั้นถืกแล้วก็หัก หัก รวงไข่เขาบางอันก็ยาวๆ พี่น้อง บางอันก็สั้น อันนี้คือมันหัก มันหักไป ส่วนว่าโตของเขาก็สิอยู่พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ยายทองศรีเอาเก็บคอกเก็บหยัง เราก็เลยเอาใบกล้วยมาให้เขากิน บางตัวเขาก็สิขึ้นมาชมแดดชมอันนี้อยู่ทั้งพี้ เก็บภาพบรรยากาศคอกตั๊กแตนยายทองศรีมาให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ยายทองศรีก็สิเฮ็ดคลิปยาวแหน่จักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้บ่มีอีหยังดอกพี่น้อง ก็อยากเก็บมานี่แหน่ ไปเล่นลงยูทูบแหน่เนาะ เอาบรรยากาศตั๊กแตนมาให้ชมค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ